ใช้ Huawei ตั้งค่าผูกจ่าย AppGallery ได้ไม่ยาก นี่เลย วิธีการตั้งค่าและชำระค่าบริการ App Gallery ผ่าน AIS มีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ 1. เข้าไปที่การตั้งค่า 2. เลือก Huawei ID ที่ใช้งาน หากล็อกอินอยู่แล้วสามารถเข้าไปเพื่อตั้งค่าได้ทันทีครับ 3. เลือกการชำระเงินและการสั่งซื้อ 4. เลือกการชำระเงินผ่านมือถือ 5. กดปุ่มเพิ่ม เพื่อผูกกับเบอร์ AIS ที่ต้องการครับ 6. เลือกผู้ให้บริการ AIS จากนั้นกดถัดไป 7. กดที่รับเพื่อขอ OTP ยืนยัน จากนั้นกดเชื่อมโยง ไม่ว่าจะแอปไหนก็พร้อมลุย ไม่มีบัตรเครดิต บัตรเดบิตก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับ บริการเดียวที่ให้ลูกค้าซื้อง่าย จ่ายสะดวกแค่ตั้งค่าบริการชำระค่าบริการ AppGallery ผ่าน AIS สะดวกง่ายไม่ซับซ้อน ปลอดภัยแน่นอนครับ รองรับทั้งลูกค้า AIS รายเดือน และลูกค้า AIS One2Call เพียงแค่มี Huawei ID และระบบปฏิบัติการ Emotion UI หรือ EMUI 5.0 ขึ้นไป ก็พร้อมตั้งค่ากันได้ทันทีเลยครับ สำหรับลูกค้า AIS รายเดือน ชำระค่าบริการผ่านใบแจ้งค่าบริการของแต่ละรอบบิลนั้นๆครับ สำหรับลูกค้า AIS One2Call หักยอดเงินคงเหลือในกระเป๋าทันทีครับ สามารถซื้อได้สูงสุดครั้งละไม่เกิน 3,500 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ สำหรับลูกค้ารายเดือนจะมีการกำหนดวงเงินที่สามารถซื้อได้ หมดกังวลเรื่องยอดค่าใช้จ่ายสูงครับ กรณีลูกค้าใช้งาน 2 ซิม จะสามารถชำระผ่านเบอร์ที่อยู่ซิม 1 เท่านั้นนะครับ เกม หนัง แอปต่างๆ ทุกความบันเทิงจ่ายง่ายๆ ผ่าน AIS